สวัสดีครับชาว YouTube วันนี้มา ทำ รถอีแตนอีกครับผม มาทำย้ายแหนบลงข้างล่างนะครับผม ปกติมันก็จะอยู่ข้างบนนะครับผม อยู่ข้างบนนี่ครับขาดหมดแล้วครับเต้ารับแหนบ หายหมดครับผม ขาดหมดผมไปซื้อมาใส่ใหม่ครับ ตัวล่าง ซื้อมาใส่ใหม่ นี่ครับ เอามาไว้ล่างเหมือนเดิมครับปกติเขาย้ายขึ้นข้างบนครับ นี่ตัวนี้เขาย้ายขึ้นข้างบนครับ เราจะมาไว้ล่างเหมือนเดิมครับ เพราะรถมันศูนย์ไม่ดีครับ น็อตสาแหลกก็เปลี่ยนใหม่นะครับ เพราะน็อตสาแหลกก็ใช้น็อตเกลียวธรรมดานะครับ น็อตสะดือแหนบ เขาใช้เกลียวธรรมดาเนี่ยครับ สะดือแหนบครับ <laughs> ไม่ใช่น็อตสะดือแหนบแล้วเป็นน็อตน็อตน็อตเกลียวธรรมดานะครับก็ เปลี่ยนใหม่ครับ ครับ เดี๋ยวจะเอา แหนบลงข้างล่างขึ้นครับ เพราะว่ารถมันเป๋นะครับมันวิ่งเป๋ๆนี่ครับ เดี๋ยวก็จะเปลี่ยนโช้คหน้าครับเปลี่ยนโช้คหน้า เปลี่ยนโช้คหน้าอีกสองตัวครับ ทำการย้ายย้ายแหนบลงข้างล่างเหมือนเดิมครับ เพราะว่าให้มันรถมันอยู่ในทรงเดิมดีกว่าครับ อันนี้มันก็วิ่งไม่ค่อยดีนะครับ การย้ายแหนบเองครับ สำหรับผมก็ ยุ่งยากเหมือนกันครับสำหรับรถอีแตนคันนี้เพราะว่า เจ้าของ <coughs> เดิมเขาเชื่อมอย่างเดียวเลยครับ ไม่มีตัวไหนไม่เชื่อมเลยครับน็อตเชื่อมน็อตทุกตัว อันนี้ขันสาแหลกขาดไปสองตัวครับ ขาดน็อตสาแหลกสาแหลกขาดไปตัวหนึ่ง นี่ น็อตสาแหลกขาดครับ นี่ครับ เก่ามาก ครับอันนี้ นี่กำลังอัดใหม่ครับ อัดของแท้เลยครับสะดือเนี่ยแท้เลย ของรถโดยตรงเลย ว่าอันที่มากับเขานั่นไม่ใช่ของรถนะครับ แล้วก็หูยางก็จะเปลี่ยนใหม่ครับพอดีงบหมด เที่ยวหน้าเดี๋ยวมาเปลี่ยนหูยางแหนบใหม่ ถ้าเปลี่ยนหูยางแหนบใหม่นึบเลย ไปเที่ยวนี้ไปซื้อหูยางแหนบนะเพราะว่า
ซื้อหยังสิใส่ดอก
อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวก็จัดทรงเสร็จแล้วเดี๋ยวถ่ายลงใหม่ครับผม เกียร์สอง ตับสามแล้วโอ้ เออจอดดีแล้วทางหลังค่ะ ครับหลังจากที่ย้ายแหนบ แล้วก็เอาข้างหน้าลงแล้วครับผม ก็จะได้ทรงประมาณนี้นะครับผม สำหรับอีแตนนะครับ อันนี้ย้ายแหนบลงล่างนะครับผม ย้ายแหนบลงล่างแล้ว เรียบร้อยแล้ว หลังจากเมื่อเช้าเราทำกันทั้งวันครับนี่ แหนบลงล่างแล้ว ให้เหมือน standard ครับ ทำเป็น standard แล้ว ทำเป็นรถ standard แบบ ที่ไม่ได้ยก ล้อหน้าก็ลงแล้ว ลงเตี้ยนิดนึง เพราะว่าถ้าสูงไปมัน มันไม่นิ่มครับ เพราะว่าเวลาตกหลุมมันยืดสุดมันไม่มีมันไม่มีแรง แรงยุบ แรงยืดไม่มีครับมันไม่นิ่ม อันนี้พอดีครับ ก็ ย้ายแหนบลงใส่ ใส่ที่รอง ใส่แป้นรอง สาแหลกครับแป้นรอง สาแหลกใหม่สา แป้นรองแหนบใหม่ เพราะว่าไอตัวแป้นรองแหนบเขาเอาขึ้นข้างบน เชื่อมไปครับเราก็เลย ไม่เอาครับซื้อใหม่เลย เอามาใส่ข้างล่าง ครับก็ ประมาณนี้ครับสำหรับรถอีแตน ที่ทำยกสูงมาครับ ผมก็ได้มาโหลดลงเรียบร้อยแล้ว ล้อหน้าก็โหลดลงเท่าๆกันนะครับ แล้วก็เปลี่ยนโช้คด้วยครับ เปลี่ยนโช้คหน้าใหม่นะครับผม ได้เปลี่ยนโช้คใหม่ สองต้นเลยครับ โช้คนี่ เหมือนไม่มีโช้คครับ <laughs> ถอดออกนี่มีแต่กระบอกมีแต่กระบอก แต่โช้คไม่มีความหนืดเลยครับ อันนี้หนืดดีแล้ว รับประกันความนิ่มเลยอันนี้ วิ่งดีแน่นอน สำหรับอีแตน แบตเตอรี่เอาไปชาร์จครับผมเพราะว่าไม่มีไดปันชาร์จนะครับ เลยถอดไปชาร์จก่อน ก็ ทำไปทำมาก็ ทรงตัวแล้วครับอยู่ตัวแล้ว เอาใหม่ใหม่ๆก็ขับไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ มันก็เด้งมันก็เด้นกระดอนครับ พอเอาแหนบลง จัดทรงให้มันเดิมก็ วิ่งดีครับ วิ่งดีกว่าเก่าเลย
มาหรอบ่ ฮะ
สำหรับคลิปนี้ก็ จะประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ